ไม่อยากเหลิงจะทำใจอย่างไร ถาม ไม่อยากเหลิงไม่อยากฟองฟูไปกับโลกธรรม ควรมีท่าทีอย่างไรกับเสียงสรรเสริญและการบูชา ตอบ คำสรรเสริญและความชื่นชมจัดเป็นของดีเป็นแง่ที่ทำให้เรามีกำลังใจ แต่ขณะเดียวกันก็อาจเป็นของเสีย ในแง่ที่ทำให้เราเหลิงหลงได้ ความเหลิงหลงเป็นที่มาของการเสียคนเป็นที่มาของบาปกรรมนานาชนิดที่คิดไม่ถึง คนเราทำงานหากไม่ได้ฟังเสียงสะท้อนเอาเสียเลยว่า งานของเราดีแค่ไหน ก็คงไม่ทราบว่ามาถูกทางหรือยัง และคงไม่มีกำลังใจจะมุทำต่อหรือคิดพัฒนาให้งานดียิ่งยิ่งขึ้นไป แต่ขณะเดียวกัน หากทำงานแล้วปิดหูปิดตาไม่ฟังเสียงติหรืออ้างว่าไม่เห็นมีใครทักท้วงอะไร ตรงนั้นอันตรายแล้ว คือถ้างานมีจุดบกพร่องก็หมดสิทธิ์เห็น หรือถ้าเนื้องานอาจก่อความเสียหายก็หมดสิทธิ์แก้ไขให้ทันการ ยิ่งเมื่อใดถึงจุดที่เกิดความเหลิง เห็นหลงไปว่าตัวเองไม่มีทางคิดผิดพูดผิดหรือทำผิด ก็อาจก่อโศกนาฏกรรมขึ้นได้มากไม่จำกัด สำหรับเสียงสรรเสริญที่เข้ากระทบตัวนั้น เริ่มแรกจะหลงไปบ้างก็เป็นธรรมดา แต่ถ้างานของคุณต้องเจอเสียงสรรเสริญเยินยอบ่อยๆ ก็ต้องฝึกที่จะฟังว่าเสียงใดเป็นกระจกเงาเสียงใดเป็นปีกที่พาเราลอยโด่งจนก้มลงหาเท้าตัวเองไม่เจอ หรือถึงเจอก็หาพื้นดินเหยียบไม่ได้การฝึกฟังตามจริงนี้จะเป็นก้าวแรกที่สำคัญที่จะทำให้จิตใจของเรามีสมอบกคอยตรึงไว้กับพื้น เวลาเจอลมหรือพายุสรรเสริญแรงๆจะได้ไม่ลอยไปไหนไกล พอฝึกฟังตามจริงได้ขั้นหนึ่ง ต่อมาให้ฝึกรู้ตามจริง ว่าความฟองฟูแห่งใจนั้น ก็แค่อาการปีติยินดีชนิดหนึ่ง มันกระทุ้งเราให้ลิงโลดได้เหมือนม้า หรือขับดันเราให้วิ่งจูดได้เหมือนรถแข่ง แต่ที่สุดของความถึงอกถึงใจ ก็คือความจบสิ้นสภาพ คือความโรยราของปีติ ธรรมชาติให้เราได้มากที่สุดแค่นี้ แล้วก็ริบไปเสียอย่างนั้น การฝึกรู้ตามจริงจะทำให้เห็นตามจริงว่าแม้ปิติยังไม่เที่ยง จะหวังความเที่ยงทนของเสียงสรรเสริญได้อย่างไร วันหนึ่งอาจแปลเป็นเสียงติฉินนินทาได้เสมอ เช่นนี้จะทำให้อกไม่พอง จักแร้ไม่บวมจนน่าเกลียดตอนเจอดอกกุหลาบหอมๆขว้างใส่ ขณะเดียวกันก็จะไม่ทำหน้าบูดบึ้ง ไหล่ตกคอตีบอย่างน่าสมเพชตอนโดนก้อนอิฐหรือขี้หมาปาหัว โลกมนุษย์ไม่ใช่ทั้งสวงสวรรค์และขุมนรก แต่อยู่ตรงกลางๆระหว่างนั้น พระพุทธเจ้าจึงตรัสให้ตระหนักในโลกธรรมอันเป็นของคู่ มีลาภคู่กับเสื่อมลาภ มียศคู่กับเสื่อมยศ มีสรรเสริญคู่กับนินทา มีสุขคู่กับทุกข์ จะเลือกเอาเฉพาะด้านที่เป็นบวกอย่างเดียว แล้วหวาดกลัวด้านที่เป็นลบ ขอไม่เอาด้านลบนั้นไม่ได้ เมื่ออยู่ในโลกก็ต้องเห็นความจริงเกี่ยวกับโลกธรรมเหล่านี้ทั้งสิ้น สุดท้ายแต่ว่าใครจะฝึกใจให้อยู่ตรงกลาง ไม่มีความยินดียินร้าย หรือมีความยินดียินร้ายให้น้อยที่สุดครับ